สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ วันนี้ เรามาเรียนต่อนะครับ ทีนี้ อาจารย์ก็กลับมาถึงประเทศไทยของเราเนี่ยครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็เริ่มมีการทำการเกษตรเชิงอุตสาหกรรมขึ้นมาละ จากที่เราปลูกข้าว เพื่อการบริโภค เราก็ ต้องสร้างรายได้ในการที่จะบางคนไม่มีที่ก็เป็นไงครับไปเช่าที่เริ่มทำเป็นธุรกิจ นะครับมีคน งานปลูกข้าวมีระบบเบ็ดเสร็จในการฉีดยาฆ่า หญ้าฆ่าหอยเชอรี่ นะครับมีการเกี่ยวโดยใช้รถเกี่ยวนะครับนั่นก็เป็นทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีด้วยความเหมาะสมแต่ในรายละเอียดในการผลิตเหล่านี้เนี่ยถ้ามีการติดตามกระบวนการทุกกระบวนการเก็บรายละเอียด มันก็มีทั้งสิ่งที่จะต้อง หยุดหรือเป็นสิ่งที่จะต้องมีการทบทวน รวมทั้งบางอย่างที่มันสอดคล้องกับแรงงานที่มาก หายากขึ้นแรงงานแพงขึ้นการใช้เครื่องจักรกลต่างๆเนี่ย ก็ยังต้องใช้อย่างนี้ก็สอดคล้องกันเหมือนกับทางภาคใต้เนี่ย นักศึกษาพูดถึงเรื่องของการปลูกปาล์มปลูกยางเนี่ยมันมีอะไรที่เหมาะสมกับไม่เหมาะสม นะครับนักศึกษาทางพืชลองบอกอาจารย์สักหน่อยครับว่าในวิถีการปลูกปาล์มณปัจจุบันเนี่ยมีตั้งแต่การปลูกการใส่ปุ๋ยการเก็บเกี่ยว การขนส่ง มันมีอะไรที่ดีที่นักศึกษาเห็นว่ามันดีหรือมีอะไรที่นักศึกษาเห็นว่ามันเป็นจุดด้อยจุดอ่อนที่ ไม่น่าจะใช่อ่ะ มีใครยกสักสองตัวอย่างให้อาจารย์ฟังได้ไหมครับ อาจารย์ยกตัวอย่างหนึ่งเช่น การแทงปาล์มเนี่ย ใช่ไหมครับมันดีหรือไม่ดีที่มีคน ทีมแทงปาล์มไป แทงไปเก็บเกี่ยวให้โดยเจ้าของสวนเองก็ไม่ได้ไปดูด้วยแล้วก็สุดท้ายก็ได้ทั้งปาล์มดิบมาได้ปริมาณปาล์มมาต่อครั้งก็อาจจะเยอะ แต่มัน เป็นสิ่งที่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มไม่ได้องค์ความรู้หรือไม่มีการติดตามถึงจุดอ่อนจุดแข็งในวิธีการเลยแต่มันก็เป็นไปตามวิธีของ แรงงานที่เราไม่สามารถที่จะใช้แรงงานของตัวเกษตรกรได้เพราะมันเป็นเรื่องความถนัดความสามารถ อะไรประมาณนั้นใช่ไหม อาจารย์ อธิบายด้วยมองทั้งสองฝ่ายนะทั้งสองความเห็นใจเกษตรกรและ ความที่เราจะต้องทิ้งองค์ความรู้เหล่านี้ไปแล้วไม่พัฒนาต่อยอดอ่ะสุดท้ายพอแรงงานเช่นประเทศเพื่อนบ้านเขามาทำงานแล้วพอเขากลับไปช่วงโควิดเขากลับมาไม่ได้เนี่ยตอนนี้ขาดแรงงานคนไปแทงปาล์มคนไปเก็บเกี่ยวมันก็จะแพงขึ้นดังนั้นค่าแรงงานในการที่จะไปแทงปาล์มจากตันละ400 500เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์พูด
ครับผม
<laughs> ครับผม <laughs> เรื่องการใส่ปุ๋ยเนี่ยก็เช่นเดียวกันพวกเราเองเรียนพวกเราก็พยายามจะไปพูดถึงเรื่องว่าการใส่ปุ๋ยปาล์มปุ๋ยยางก้งจะต้องวิเคราะห์ตั้งแต่ดินและใบใช่ไหมนักศึกษาทราบดี จะต้องใช้อย่างเหมาะสมปุ๋ยเคมีก็เป็นสิ่งที่ดีนะถ้าใช้แล้วก็คือไม่ให้มันเกินจนมันน้ำชะล้างหนีไปหรือไม่สูญเสียหรือใส่ให้มันพอดีกับความต้องการของพืชอันนี้อาจารย์พูดไปพืชสัตว์ก็เหมือนกัน ใช่ไหม ก็อยู่บนพื้นฐานความพอดี อาจารย์พูดต่อถึงเรื่องปฏิวัติเขียวที่ค้างไว้ตรงนี้นะครับว่าเมื่อประเทศที่เขาชนะสงครามเนี่ยนะครับ เขาก็พยายามที่จะให้ประเทศที่แพ้ สงครามเนี่ยนะครับใช้องค์ความรู้แต่องค์ความรู้เหล่านั้นหลายๆประเทศ ที่เขาชนะสงครามเป็นเจ้าขององค์ความรู้ไหมครับแน่นอนนะครับก็คือ เราเองณปัจจุบันนี้ถึงแม้ประเทศไทยไม่ถือว่าเป็นประเทศที่แพ้สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เราเองก็ ยังต้องไปใช้เทคโนโลยีของประเทศที่เขาเรียกว่า develop country นะครับของเราเป็น developing ไม่รู้เมื่อไหร่จะหลุดคำว่า ing นะครับ ping เนี่ยนะครับ เพราะว่าเวลาไปที่ไหนเวลาประชุมวิชาการสัมมนาอาจารย์นั่งอยู่เขาก็เรียกเราเป็น developing อยู่ตลอดเป็นประเทศกำลังพัฒนาไม่รู้กี่ปีกี่ชาติก็ กำลังพัฒนาอยู่เนี่ยก็ตามเขาไป เขาก็ยกตัวเองเป็นประเทศ develop country เรียบร้อยตลอดแม้กระทั่งองค์ความรู้ สิ่งตีพิมพ์ paper ภาษาอังกฤษ ด้านสังคมด้านเศรษฐกิจรายได้ของประเทศเราก็เป็นตามก้นเขาอยู่ตลอดอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะต้องแข่งขัน บางอย่างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราถูกหลอกล่อเพื่อที่จะวิ่งตามวิถีที่เขา กำหนด ตามไปหนึ่งเขาก็ขึ้นสองตามไปสองเขาก็ขึ้นสาม ดังนั้นสิ่งที่เราจะประเมินวิถีชีวิตของประเทศของเราได้ความเป็นตัวของตัวตนเองได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่เราจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยมีความสุขและก็เป็นตัวของตัวเองที่สุดอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างประเทศ ญี่ปุ่นก็ดีประเทศจีนก็ดีที่เขา พยายามสร้าง วิถี องค์ความรู้จากภูมิปัญญาแล้วก็ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมของเขาเองเนี่ยนะครับอันนี้ไทยเราก็เหมือนกันมีหลายอย่างที่เราเป็นจุด แข็งของเราในอดีตการแต่ณปัจจุบันถ้าเราทิ้งสิ่งเหล่านั้นไปแล้วก็ไปหยิบเอาของ องค์ความรู้จากประเทศอื่นจากเพื่อนที่เขาทำมาแล้วสุดท้ายไปลืมองค์ความรู้หรือจุดแข็งของประเทศเราเองเนี่ยเราก็จะกลายเป็นเหยื่อตั้งแต่ต้องซื้อองค์ความรู้เหยื่อตั้งแต่การที่ไม่มี ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นของตัวเอง เหยื่อตั้งแต่เราเองเนี่ยนะครับต้องวิ่งตามก้นเขาที่อาจารย์ได้พูดไปถึงเนี่ยนะครับและสุดท้ายอาจารย์นักศึกษาเองก็มาคุยกันในเรื่องโน้ตฮาวของประเทศอื่นซะจนเราเองไม่สามารถที่จะยืนบนขาของตัวเองได้ นะครับดังนั้น ประเทศเหล่านี้ ที่ถูก มองว่าจะต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับขีดเส้นใต้คำว่าเทคโนโลยีเนี่ยสมัยก่อนมีอาจารย์บางท่านไปบรรยายอาจารย์ยังพูดเชิงตลกว่า เราพูดถึงเทคโนโลยีจนกระทั่งชาวบ้านก็บอกว่าไอ้ฟังดูทีไรคำว่าเทคโนโลยีมันก็ดูดีตลอด อยากรู้ว่าเทคโนโลยีนี้เขาขายกิโลเท่าไหร่นะครับอยากจะไปซื้อเทคโนโลยี <laughs> พูดเชิงตลกกันนะครับดังนั้นเกษตรกรหลายคนก็บอกแหมคำว่าเทคโนโลยีดูมันดีตลอดเลยอยากจะไปซื้อว่ามันขายกิโลเท่าไหร่เทคโนโลยีนะฮะ ดังนั้นมันก็จะมีทั้งเทคโนโลยีที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมสิ่งที่เหมาะสมวันนี้อาจจะไม่เหมาะสมในวันหน้า หรือสิ่งที่ไม่เหมาะสมในวันนี้ ในวันหน้าอาจจะเหมาะสมก็ได้ถ้าเรามองถึงอนาคตการที่ มันมีความเป็นไปได้และหลายอย่างในสังคมเราปัจจุบันนี้เราก็เห็นนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับเรา มีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสาน เราก็บอกว่ามันเหมาะสม ทุกวันนี้หลายๆคนก็เริ่มไปมองว่า มันจะเริ่มเป็นอุตสาหกรรมขึ้นมาเนี่ยเราจะต้อง มีการผลิตเชิงเดี่ยวมากขึ้นไหมอันนี้ก็หลายคนก็ไปพูดลักษณะเช่นนั้นแต่ในวิถีเกษตรกรบ้านเราที่มีพื้นที่น้อยใช่ไหมครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไปทำเชิงเดี่ยวได้ อาจารย์ยกตัวอย่างประเทศมาเลเซียเขาปลูกปาล์มนะครับเขาก็ทำเป็นเชิงเดี่ยว เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่เอาปาล์มเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนา ตั้งแต่เรื่องของการใช้ผลพลอยได้จากปาล์มใช้ปาล์มไปผลิตน้ำมันไบโอดีเซลไปผลิต อาหารสัตว์ไปผลิตไม้แปรรูปไปผลิตไฟเบอร์ และหลายอย่างแต่ในส่วนของอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะจัดการโดยความสอดคล้องกับเรื่องของนโยบายรัฐบาลที่เขาใช้เป็นเกษตรเชิงเดี่ยวได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ ประเทศไทยของเราเนี่ย ไม่น่าจะเหมาะสมกับวิธีการทำการเกษตรแบบอุตสาหกรรมหรือเชิงเดี่ยว แต่เราก็ยังพูดถึงว่าพอมาจัดการเป็นแปลงใหญ่เนี่ย แปลงใหญ่เนี่ยก็คือว่าถึงแม้เราจะมีเกษตรกรรายย่อยอยู่หลากหลายจำนวนเยอะ แต่เราก็พยายามที่จะเอามารวมกัน grouping เพื่อให้เกิดการจัดการบริหารจัดการที่ง่ายขึ้นโดยการจัดการเป็นแปลงใหญ่ซึ่งมันอาจจะต่างจากเรื่องคำว่า เกษตรเชิงเดี่ยวหรืออุตสาหกรรมนะครับแต่มันสามารถที่จะ มองไปในทิศทางในการผลิต ได้ทิศทางเดียวกันได้จากการที่เราต่างคนต่างทำต่างคนต่างผลิตแล้วไม่มีตลาดรองรับไม่มีวิธีการที่อธิบายได้ ไม่มีต้นน้ำหรือทรัพยากรที่เหมือนกันมันก็เลยมีปลายน้ำที่แตกต่างกัน อันนี้เราก็เลยมาใช้ยุทธศาสตร์บอกว่าเป็นเกษตรแปลงใหญ่แต่ไม่ใช่เป็นอุตสาหกรรมหรือเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับ กับ เรา ทำการเกษตรมา ในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับในยุคนั้น จนกระทั่ง ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าพอเกิดปัญหา การผลิต ปัญหาโรคระบาดโควิด -19 และหลายประเทศเนี่ยเริ่มมีผลกระทบจาก โรคระบาดอาจารย์มายกเรื่องของโควิด -19 นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว ประเทศหลายประเทศทำการเกษตรกรรมตอนนี้ได้รับผลกระทบนะฮะ เช่นประเทศที่เคยเลี้ยงสัตว์ เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่สามารถเข้าพื้นที่ในการไปส่งเสริมให้ความรู้ ไปฉีดยา ฉีดวัคซีนหรือไปช่วยเหลือด้านองค์ความรู้ได้เกษตรกรก็เริ่ม ที่จะต้องพึ่งพาตัวเอง ซึ่งพึ่งพาตัวเองโดยการขาดองค์ความรู้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้สูญเสีย ตอนนี้อาจารย์ทราบว่าเกษตรกรบางท่านที่เกิดปัญหา Lumpy Skin Disease ในโคเนี่ย ก็ต้องไปเอายา เขียวใบโพ ยา สมุนไพรให้วัวกิน ซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นยาฆ่าเชื้อ ไวรัส หรือยาปฏิชีวนะที่จะทดแทนกันได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เกิดจากปัญหาโควิดที่ทำให้การเข้าไปส่งเสริมแก้ปัญหาไม่ได้ หรือประเทศไหนที่เขาเคยผลิตรายใหญ่พอคนไปรวมกันในโรงฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่จำนวนคนมากขึ้น ก็จะกลัวผลกระทบของ การแพร่ระบาดของเชื้อโรคก็หยุดไปนะครับตอนนี้เราประเทศไทยของเราเนี่ยอาจจะมี ปัจจัยในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นคลัสเตอร์ที่เห็นแต่ด้านเกษตรกรรมอาจจะยังไม่เห็นแต่ประเทศหลายประเทศนะครับอาจารย์อ่าน paper review ดูเนี่ยนะครับตั้งแต่ยุโรป ประเทศทางแอฟริกา นะครับทางอาหรับหลายประเทศเนี่ย มันมีผลกระทบถึงเรื่องของการผลิตด้านเกษตรกรรมมาละนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างด้านปศุสัตว์เนี่ยโรงฆ่าสัตว์ ต้องปิดเพราะมันเป็นคลัสเตอร์ที่เกิดการแพร่ระบาดห้องตัดแต่งเนื้อ ใช่ไหมครับที่มีความชื้นมีอุณหภูมิเย็นที่เหมาะสม พอมีการบ่มมีการ แพร่ระบาดของเชื้อนี่ก็จะทำให้มีการแพร่ได้เร็วขึ้นเมื่ออุณหภูมิมัน เย็นแล้วก็มีความชื้นที่เหมาะสม แล้วก็เรื่องของตลาดขายสินค้าหลายๆตลาดเนี่ยก็มีการปิดตลาด แม้กระทั่งตลาดต่างประเทศที่เราเคยส่งออกเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขนส่งไปได้ ตั้งแต่เรื่องของการเคลื่อนย้ายสัตว์ตั้งแต่เรื่องของการที่คนขับ แรงงานไม่สามารถที่จะเดินทางได้ สินค้าต่างๆก็มีการเคลื่อนที่การ ขนส่งน้อยลงไปทำให้การขาดแคลนอาหารเนี่ยมากขึ้น นักศึกษาตอนนี้เห็นภาพนะครับ ประเทศไทยของเราถึงแม้จะมีการ เปลี่ยนแปลงด้านนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นไปอย่างช้าๆถ้าเรา observe หรือเราสังเกตเราจะเห็นว่า สินค้าเกษตรของเราหรือการผลิตของเราเริ่มมีผลชะงักละ อย่างเช่นล่าสุดเนี่ย ประเทศจีน ยกเลิกการนำเข้าข้าวโพดจากเมืองไทยเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเราปลูกข้าวโพดเคยขายองค์ออกไปเป็นอาหารสัตว์ได้เยอะ2ลำเรือแค่นั้นแหละครับมีผลละว่าประเทศไทยของเราเริ่มขายสินค้าเกษตรออกไปไม่ได้หรือเราเคยส่ง วัวไปขายประเทศจีนพอเกิดปัญหา เราก็ไม่สามารถที่จะขนส่งไปได้ในช่วงโควิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือตอนนี้มังคุดเป็นไงมังคุดกิโลเท่าไหร่ครับ นักศึกษา รู้ไหมว่าตอนนี้มังคุดกิโลเท่าไหร่ราคาตก มาก นะครับ ทุเรียนกิโลเท่าไหร่เนี่ยนะครับเห็นขาย กันเยอะขึ้นช่วงนี้
ได้100กว่าๆครับอาจารย์
ก็ยังดีอยู่ใช่ไหมทุเรียนราคาดีนะ ยังร้อยกว่าๆอยู่ <laughs> ใช้ได้แต่พวกเราเห็นว่าคนตอนนี้ปลูกทุเรียนมากขึ้นนะครับใครก็ปลูกทุเรียนก็เป็นห่วงไหม เป็นห่วงอย่างหนึ่งก็คือว่าพอโดยเฉพาะสินค้าเกษตรของเราเนี่ยพอมันมากแล้วมันไม่สามารถที่จะกักตุนได้เพราะว่ามันสุกมันเน่าเสียมันเสื่อมสภาพได้อย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้เราเองเนี่ยเป็นฝ่ายด้อยในการที่จะถูกต่อรองราคากดราคา อันนั้นเราก็คงจะต้องมามองเรื่องการแปรรูปการเพิ่มมูลค่าต่อเนื่องนะครับ จากทุเรียนก็มาเป็นทุเรียนกวนจากทุเรียนกวนก็จะไปทำขนมคอฟฟี่ทุเรียนเค้กทุเรียน ทุเรียนผงที่กินละลายน้ำกิน เหมือนกาแฟ หลากหลายทุเรียนก็จะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราต้องคิดต่อเพื่อเก็บรักษาไว้แล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม ผู้บริโภคตามความนิยมของแต่ละรุ่นไปได้นะครับจากภาพนี้เนี่ย การที่คนขาดอาหารเนี่ยมันก็เกิดการแย่งชิงธรรมดา เหมือนตอนนี้เราเห็นการแย่งฉีดวัคซีนกันเนี่ยทุกคนก็กลัวตาย นะครับก็ธรรมดาเป็นเรื่องของสัญชาตญาณของมนุษย์เราว่า สิ่งใดที่ เราจะเอาตัวรอดเราก็ต้องดิ้นรนแย่งชิงไม่เพื่อตัวเองก็เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อครอบครัวเพื่อกลุ่มชน จึงเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา เมื่อแย่งชิงไม่ได้ ก็เกิดการทำร้ายเกิดการ ใช้แรงเมื่อใช้แรงไม่ได้ ก็เกิดการยุทธศาสตร์ ที่มันทำให้สังคมวุ่นวายตามมาอีกนะครับ เราจะเห็นหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมในช่วงที่มันวิกฤต ด้านการเป็นอยู่ครับดังนั้น ประเทศไทยของเราเนี่ย ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มียุทธศาสตร์ในการผลิตสินค้า ออกเป็นครัวของโลกนะครับ ดังนั้นคำว่าครัวของโลกของเราเนี่ยนะครับเราก็คงจะต้องผลิตแล้วเนี่ยผู้บริโภค consumer จะต้องมีความต้องการ สิ่งที่เขาจะต้องการอยู่ก็แสดงว่าเขาต้องมั่นใจว่าอาหารที่ประเทศของเราผลิต มันปลอดภัย ปลอดภัยตั้งแต่กระบวนการผลิตต้นน้ำปลอดภัยตั้งแต่ processing กลางน้ำปลอดภัยจนถึงปลายน้ำในการขนส่งในการ packaging ในการที่จะสร้างแบรนด์เพื่อให้เกิดความมั่นใจมาตรฐานต่อเนื่องอันนี้เรื่องของสินค้าเกษตร แต่ส่วนหนึ่งนะครับว่าในการที่พวกเรา เรียน smart farm เนี่ยพวกเราก็คง เข้าใจแล้วล่ะว่า ทำอย่างไรให้มัน smart คำว่า smart ก็คือมันคุ้มค่ากับการผลิตนะครับ เพราะว่าสินค้าเกษตรบ้านเราหลาย ๆ อย่างที่เรา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปรับไปปรับมา เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของรายได้และการตลาด ถ้าเกิดว่าเราผลิตแล้วมีต้นทุนที่สูง ขายแล้วได้กำไรน้อย ความ คิดในการที่จะผลิตนั้นมันก็ ไม่มีละ ก็เปลี่ยนไปเป็นสินค้าชนิดอื่น เราก็เลยปรับไปเรื่อยๆพอปรับไปเรื่อยมันก็ไม่เกิดความต่อเนื่องในการสร้างองค์ความรู้ของ การผลิตของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ ก็ตามนะครับ ดังนั้นถ้าเรามุ่งไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดตั้งแต่ว่าต้นน้ำการผลิตเนี่ยมันดีแล้วล่ะ เราก็จะต่อไปที่กลางน้ำปลายน้ำแล้วก็ทำอย่างเดิมตลอดนะครับ เพราะว่าต้นน้ำของเรามันเหมาะสำหรับพืชหรือสัตว์ชนิดนั้นๆใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราไปเปลี่ยนล่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เหมือนจับฉ่าย สุดท้ายก็ไปรู้ทีหลังว่าอ๋อไอ้ทรัพยากรเราดินเราพื้นที่ของประเทศเรามันไม่เหมาะสมกับพืชชนิดนั้นๆนะครับ แต่ ในพื้นฐานหรือเคสของการ study หรือการ research การทำวิจัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องทดลองนะครับ เช่นเราเอา พวกพืชต่างประเทศมาปลูก เอาสัตว์ต่างประเทศมาเลี้ยงถ้าเกิดว่ามัน cross breed มันปรับปรุงพันธุ์ที่เหมาะสม และสามารถที่จะให้ทั้งผลผลิตและการผลิตที่ไม่มีปัญหา รวมทั้งมีความต้านทานต่อโรคแมลง และก็ปัญหา เรื่องการตลาดที่ยังเป็นความต้องการรสชาติ ความอร่อย คุณภาพยังเป็นที่ต้องการมันก็สามารถที่จะไปได้อยู่นะครับ ซึ่งมันต่างจากประเทศอุตสาหกรรมนะครับว่า ประเทศอุตสาหกรรมเนี่ย เขาก็พยายามที่จะผลิตสิ่งเล็กๆ แต่เป็น secret เป็น ความลับ นะครับทำไมอ่ะครับเราต้องไปซื้อเรือดำน้ำ จากต่างประเทศเราผลิตเองได้ไหมก็เป็น secret ทำไมเราต้องไปซื้อหุ่นยนต์ ซื้อโดรนจากต่างประเทศมาในการที่จะเป็น smart farm แต่ต้องใช้โดรนจากประเทศมา ใช้ know how electronics นะครับ memory หน่วยความจำจากต่างประเทศมา เราก็ต้องซื้อแต่มันเป็น smart เราเรียก smart smart แต่ ถ้าสิ่งนั้นมันมาแล้วมันเสียมันซ่อม เราก็คงจะเรียกมันว่า smart ไม่ได้ เพราะเราก็ยังเป็นเหยื่อของการผลิตด้านเทคโนโลยีอยู่ดี อันนี้นักศึกษาเห็นด้วยไหมครับ กับการที่เราบอกว่า smart farm แต่เราต้องไปใช้โนว์ฮาวเทคโนโลยีทุกอย่างซื้อมา มันก็ไม่น่าจะเป็น smart อาจารย์ว่า หรือนักศึกษาคิดว่ายังไง ดังนั้น สินค้าเกษตรก็มักจะมี ความด้อยในด้านการตลาดมากกว่าสินค้าด้าน อุตสาหกรรมหรือเทคโนโลยี เพราะว่าเราต้องขายสินค้าเกษตรในปริมาณมากกว่าจะได้เงินแล้วไปซื้อ สินค้าด้านอุตสาหกรรมเข้ามานะครับ ดังนั้นหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็จะถ่วงดุลในการที่จะมองว่าประเทศเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมหรืออุตสาหกรรม นะครับ มีหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เคยวางยุทธศาสตร์ว่า จะเป็นประเทศที่ผลิตคอมพิวเตอร์ผลิตรถยนต์ผลิตเทคโนโลยีมากกว่าเกษตรกรรม เขาก็วางยุทธศาสตร์ไป จนกระทั่งถึงวันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะประเมินละ ประชากรมีรายได้จากการวางยุทธศาสตร์ด้านอุตสาหกรรมมากกว่า เกษตรกรรมเนี่ยมีการซื้อข้าวซื้ออาหารเข้ามายังกิน แล้วก็เสียดุลการค้าไหม ถ้าถึงเวลาหนึ่งเนี่ยเสียดุลการค้าเขาก็จะประเมินแล้วว่าอ๋อต้องกลับไป เป็นเกษตรกรรมส่วนหนึ่งละโดยอัตราส่วนเท่าไหร่ก็จะมองในแง่ของการวางยุทธศาสตร์ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องของการเพิ่มผลผลิต เพื่อที่จะสร้างตั้งแต่เศรษฐกิจ และกระบวนการผลิตที่เหมาะสมนะครับ ประเทศไทยของเรามันเป็นประเทศเสรีภาพ ด้านเกษตรอยู่ สูงเหมือนกัน เพราะว่าใครใครผลิตผลิต ใครใครค้าค้า ใครใครขายขาย ใครใครใช้ใช้ดังนั้นก็จะมีการใช้ อาจารย์พูดถึงเรื่องการใช้องค์ความรู้การนำเข้า นะครับเมื่อเปิดการนำเข้าก็จะมีผลกระทบจากการสร้าง รายได้ของสินค้าหลายๆตัวหลายๆอย่างในการนำเข้าจากต่างประเทศดังนั้น เงินที่ เป็นผลประโยชน์ในการนำเข้าก็จะไปส่งผลกระทบต่อการกำหนดกฎเกณฑ์ตั้งแต่พรบ.ตั้งแต่กฎหมายเกี่ยวข้องกับการนำเข้า นะครับมันก็เกิดประโยชน์ ต่อ เรื่องการเมือง เรื่องของการ นำเข้ารวมไปถึงการโฆษณาสินค้า เราจะเห็นว่า สินค้าที่เกษตรกรใช้หลายๆตัวหลายๆอย่างเนี่ยมีการโฆษณาเกินจริง นะครับ ในการดูไม่ว่าจะเป็นฟังวิทยุดูโทรทัศน์ดู YouTube ดูการทำคลิปออกมาเนี่ย บางอย่างเนี่ยโฆษณาเกินจริงแต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเกษตรกรหลายส่วนหลายกลุ่มหลายท่านเนี่ยก็ เชื่อจริงนะครับแล้วก็ไปเป็น เหยื่อของกระบวนการโฆษณาโดยการไปเป็น sideline ไปเป็น chain หนึ่งของกระบวนการโฆษณาจนกระทั่ง ทำให้กลุ่มเกษตรกรรายอื่นก็พลอยที่จะไปใช้ไป นั่นไปด้วยโดยภาพรวมก็เลยเกิดผลเสีย โดยที่ทุกคนก็มองถึงประโยชน์ส่วนตัว ในการที่จะสร้างรายได้ ต่อหน้าหรือสร้างรายได้เฉพาะหน้าจนกระทั่งว่าในระยะยาวกลับกลายเป็นภาพเสียเมื่อถึงเวลาที่เกิดภาพเสียขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ขาดคนรับผิดชอบ นะครับขาดผู้รับผิดชอบ นะครับ เช่นอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ การตอกต้นปาล์มเนี่ยนักศึกษาเคยได้ยินไหมครับว่าเอา เหล็กกลมเป็นรูตอกต้นปาล์มแล้วก็เอาสาร พวกปุ๋ย ไปกรอกลงในรูต้นปาล์ม เสร็จแล้วปาล์มก็จะดูดขึ้นไปทำให้ผลผลิตดีขึ้น หรือแม้กระทั่งว่ามีสารบางอย่างเป็นผงโยนขึ้นไปค้างอยู่บนยอดปาล์มน้ำมันเสร็จแล้วให้ผลผลิตดีขึ้น แค่เป็น สิ่งที่เล็กๆน้อยๆชดเชยการที่จะต้องไปดูแลเรื่องดินเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำ ซึ่งมันก็ขัดกับหลักการพื้นฐาน เหมือนที่เรากินอาหารเสริมมากกว่าอาหารหลักปัจจุบันเนี่ยนะครับนักศึกษาจะเห็นว่าสินค้าอาหารเสริมออกมามากมายจนลืมอาหารหลักที่เราต้องบริโภคอาหารหลัก5หมู่เนี่ยนะครับคนบางคนซื้ออาหารเสริมมากกว่าที่จะกินข้าวกินปลากินผัก ทำให้ ก็เป็นสิ่งที่ ไม่คิดบนพื้นฐานของความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับอาจารย์เลยมองไปตรงนั้นเหมือนกันต้นปาล์มที่ถูกตอกเติมกรอกสารลงไปต้นมันก็เน่ามันก็เป็นรู สุดท้าย พอผ่านไป 3-4 ปีทุกคนก็เพิ่งมาถึงบางอ้อว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่วิธีการที่ดีอ่ะผลผลิตก็ไม่ได้เพิ่มแล้วก็แถมมีปัญหาต้องซื้อปัจจัยการผลิตเพิ่มมากขึ้นก็เลิกไปแต่พอเลิกไปมีใครรับผิดชอบก็ไม่มีนะครับ ไม่มีผู้รับผิดชอบมันก็เกิดผลเสีย นะครับการใช้สารเคมีมาถึงทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับว่า เมื่อไม่มีการ ใช้มาตรฐานด้านการกีดกันการค้าด้านภาษีแล้วเนี่ยนะครับประเทศต่างๆก็เริ่มที่จะปกป้องตัวเองโดยการเอาคุณภาพของสินค้าเกษตรอาหารมาเป็นสิ่งที่จะเป็นสิ่งกีดกันในเชิงคุณภาพซึ่งมันก็ไม่ผิดเพราะว่าทุกประเทศก็ต้องการสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพให้กับประชากรของประเทศตัวเองในการบริโภคแต่ ประเทศของเราก็มาดูว่าปัจจัยการผลิตเบื้องต้นของเราเนี่ย มันใช่ไหม พอเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกคน ก็ยังมีความเชื่อที่ผิดๆโดยตัวของ เกษตรกรแต่ละรายอาจารย์พูดถึงเรื่องของการใช้สารเร่งเนื้อแดงในการเลี้ยงโคเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่า คนที่เลี้ยงหมู เรา ผู้บริโภคก็มองไปที่ว่าอยากกินเนื้อแดง ไม่ได้กินไขมันแหละนะครับดังนั้นเนื้อมันจะต้องแดง การที่ผู้เลี้ยงหมูเอง อยากขายหมูได้ก็ต้องให้หมูนั้นมีเนื้อแดง บางครั้งมาตรฐาน อาหารสัตว์บ้านเราก็ห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดงก็จริงแต่ผู้เลี้ยงหมูก็ต้องไปซื้อสารเร่งเนื้อแดงมาเติมเองต่างหากนะพวกแรนดอนพวก สารเบต้าอะโกนิสเติมเข้าไป สุดท้ายพอไปถึงแม่ค้า ในการมีเขียงที่ตลาดก็บอกว่าลูกค้าเขาซื้อเนื้อหมูไปเนี่ยเขาต้องการเนื้อแดงแล้วถ้าเกิดว่าหมูของใครเนื้อไม่แดงก็ไม่ซื้ออีกคนเลี้ยงก็ไปพ่วงกับเขียง ไปพ่วงกับแม่ค้าแม่ค้าก็ไปพ่วงกับ ผู้บริโภค ดังนั้นองค์ความรู้ที่จะต้องสร้างความเข้าใจกันก็ไล่มาตั้งแต่ผู้บริโภคว่าเข้าใจครับว่าสารเร่งเนื้อแดงเนี่ยหรือเนื้อแดงเนี่ยมันมีอะไรมันทำไมต้องแดงแล้วสารเร่งเนื้อแดงมันมีผลยังไงต่อสุขภาพผู้กินมีใจสั่นหัวใจวายได้ไหมเกิดจากการกระตุ้นระบบร่างกายแปรเปลี่ยนจากความเป็นธรรมชาติจากการที่ได้รับสารเร่งเนื้อแดงเข้าไปจากการที่ตกค้างในเนื้อสัตว์อย่างไรมันจะไปพ่วงตรงนั้นจนกระทั่งมาถึงผู้ผลิตที่จะต้องมีคุณธรรมจริยธรรม ในการที่จะเลี้ยงสัตว์ในการที่จะปลูกพืชแล้วเนี่ยให้มีความปลอดภัยนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างนะครับแม้กระทั่งว่าคนเลี้ยงวัวเนี่ยนะครับ ส่งออกไปประเทศจีนประเทศเวียดนามประเทศลาว ส่งไปมาเลเซีย สวัสดีครับ